วัสดีค่ะ ชื่อนันทภากิติรัตนาวิวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟมค่ะ ก็ในเทอมนี้หนูได้ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องตัว Social Network Reflection ค่ะ จะเป็นผลงานศิลปะที่เหมือนจะสะท้อนสังคม แต่ส่วนมากหนูจะทำเพื่อที่จะแบบพัฒนาตัวเองในเรื่องของด้านศิลปะมากกว่าค่ะ
อืมค่ะ แล้ว มีสามรูปเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะแต่ละรูป
อ๋อความสามรูปนี้แตกต่างกันตรงที่เหมือนกับว่า มันจะมีความหมายหรือว่า meaning ที่แตกต่างกัน ก็คืออย่างเช่น รูปตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปที่สื่อเกี่ยวกับเรื่องที่ มีคนคอมเมนต์มากไปจนทำให้คนคนหนึ่งเกิดความมั่นใจมากเกินไป
ค่ะ
มันอาจจะเกิดเรื่องดีแล้วก็เกิดเรื่องเสีย
ค่ะ
แต่ส่วนมากก็จะเกิดเรื่องเสียกับตนเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนรูปที่เป็น
แล้ว
main หลักก็จะเป็นอยู่ตรงกลางตรงนี้แหละค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อนี่ค่ะที่วางอยู่กับพื้น
อ๋ออันนี้
ใช่ค่ะ มันจะเป็นงานศิลปะที่บ่งบอกเกี่ยวกับว่าในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ มันมีหลายคนใช่ไหมคะ ภายนอกทุกคนก็จะดูสดใสยิ้มแย้ม แต่ถ้าดูภายในดูดีๆอะค่ะ จะมีเห็นแบบแมวเป็นสีดำๆ นั่นก็สื่อถึงคนที่เหมือนกับว่าพร้อมที่จะทำร้ายเรา พร้อมที่จะด่าเราลงโซเชียลอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเจอในโลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตแล้วก็ในสังคมเราด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากทราบว่าคอนเซปต์งานของเรามาจากอะไรทำไมถึง inspire มาทำเรื่องนี้คะ
จุดเริ่มต้นในการ
ค่ะ
ทำงานทำไมถึงเลือกทำเรื่องนี้
หนูได้ฟังเพลงเพลงหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเพลงเอทของ IU ค่ะ เป็นศิลปินของเกาหลี ซึ่งเขาได้แต่งเพลงให้เพื่อนเขาที่เสียชีวิตไปแล้วที่เสียชีวิตเนื่องจาก cyberbullying ค่ะ ของทางต่างประเทศแล้วก็ของในประเทศไทยด้วยค่ะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่หนูจะหยิบตัว cyberbully มาทำเป็น topic ในการวาดรูปนี้ค่ะ
อืมค่ะแล้วเห็นในภาพเนี่ยค่ะมีหลากหลายภาษามากๆเลยทำไมถึงเลือกใช้หลายๆภาษาเข้ามาในภาพนี้ค่ะ
ก็เพราะว่าหนูอยากจะให้รู้ว่า ใน Cyberbullying เนี่ยค่ะ มันเกิดเป็น worldwide มันไม่ได้เกิดแค่ประเทศไทยประเทศเดียว คือมันเกิดเป็นทั่วโลกค่ะเรื่องแบบนี้ แล้วก็
ค่ะ
คือตอนแรกหนูอยากจะยกตัวอย่างแค่ประเทศไทยประเทศเดียวก็พอ แต่คิดไปคิดมา มันก็เกิดหลาย ๆ ที่อย่างเช่น ประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลี ประเทศจีน แล้วก็ต่างชาติพวกอเมริกา หรือไม่ก็เม็กซิโกประมาณนั้นแหละค่ะ
ค่ะ อืม
ก็อยากจะให้รู้ว่ามันเกิดเป็น worldwide ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียว
มีความหมายที่ลึกซึ้งนะครับ
ใช่ค่ะก็
ครูอยากให้เฟรมลองอธิบาย การสร้างสรรค์ผลงานของเราหน่อยเราทำใช้สีอะไรออกแบบในผ้าแบบไหนอะไรยังไงลองอธิบายคร่าวๆให้ฟังหน่อยครับ
ก็หนูใช้สีอะคริลิกเป็นการลง paint ค่ะ แล้วก็ตัวการออกแบบใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวออกแบบ
แล้วก็เริ่มแรกหนูก็ออกแบบใน iPad ก่อนค่ะ แล้วก็เอาไว้ให้ครูตรวจว่าแบบว่า ดีไซน์แบบนี้ผ่านไหม แล้วก็ต้องเขียนความหมายของมันด้วยค่ะว่าอันนี้คืออะไร
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
เรามีปัญหาเรื่องอุปสรรคในการทำงานไหมครับในการสร้างสรรค์โปรเจกต์ของเราในชิ้นนี้
ด้วยความที่เป็นมือใหม่มันก็มีปัญหาเยอะแหละค่ะ
ปัญหา
ในการที่ เวลากัดตัดเส้นนะคะ ก็จะมีความแบบไม่ชินไม้ชินมือ มันก็จะเบี้ยวๆบ้าง บางเส้นก็จะใหญ่กว่าเล็กกว่าบ้างประมาณนั้นแหละค่ะ
ค่ะแล้ว เจอปัญหาแบบนี้เราแก้ยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับเรื่องการฝึกฝนด้วยค่ะ
ค่ะ
และส่วนมากก็จะใช้การวิธีการใช้สีทับ มันก็จะทำให้สีที่เกินตรงนั้นนะคะ หายไปหรือไม่ก็สีที่เลอะหายไปค่ะ
ค่ะก็ถือเป็นอีกโปรเจกต์ที่สะท้อนสังคมได้ดีมากๆเหมือนกันนะคะเพราะช่วงนี้เรื่องการบูลลี่นี่ก็แพร่หลายมากเลยนะคะ
ใช่ครับทิน ถูกต้องแล้ว ใช่ ถูกต้องมากๆเลยครับสุดท้ายอยากจะให้เฟมพูดถึงความรู้สึกเกี่ยวกับผลงานตัวเองหน่อยเรารู้สึกยังไงบ้างกับการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ออกมาใน
ค่ะ
Final Product เทอมนี้ครับ
ก็ผลงานชิ้นนี้ก็ หนูไม่ได้เอาผลงานของหนูไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หนูก็เลยไม่มีความรู้สึกผิดหวังว่าทำไมมันรู้สึกว่า ไม่ได้เท่าของกลุ่มอื่นของเพื่อนๆ ของโปรเจกต์อื่นค่ะ หนูรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้หนูก็ภาคภูมิใจตรงที่
ค่ะ
หนูได้พัฒนาตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าระดับการวาดรูปของหนูมันมี skill มากขึ้นค่ะถึงแม้ว่ารูปจะไม่ได้สะท้อนทำให้คุณรู้สึกแบบว่า
โอเค
โอ้โห นี่สังคมเราเป็นอย่างนี้เหรอ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าผลงานนี้ทำให้หนูเห็นตัวเองว่าหนูมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการ
สุดยอดเลยค่ะ
เปรียบเทียบตัวเอง
ค่ะ
ปัจจุบันนี้กับอดีตที่ผ่านมาเราได้พัฒนาฝึกฝนตัวเองยังไงบ้างโดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับเป็นการคิดที่ดีมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับเฟรม
ใช่ ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะใช่ขอบคุณมากค่ะ
เป็นอีกหนึ่ง ข้อคิดเห็นที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับในการ
ค่ะ